เปลือกนอกกับเนื้อในนะครับผม สวัสดีครับพ้อกับผมนะครับ ช่องของเคนตะ Channel นะครับผม มื้อนี้นะครับผม สิมาเว้าถึงเปลือกนอกกับเนื้อในนะครับผม เปลือกนอกคือหยังนะครับผม สำหรับเปลือกนอกก็คือ สิ่งที่ โอบหุ้มเฮาไว้นะครับผม สิ่งต่างๆที่โอบ หุ้มเราไว้นะครับ เปลือกนอกมันสามารถกระเทาะได้ตลอดเวลานะครับผม เปลือกนอกทุกคนดูอาจจะดูแบบ เขาว่า ดูดีเนาะ เปลือกนอกต้องดูดีเขาว่า ดูดี หรู ดูแพง นะครับผม เปลือกนอก แต่ว่าเปลือกนอกนี่ คำว่าเปลือกนี่คือมันหลุดง่ายนะครับ มันหลุดล่อนง่าย คือกันนะครับ การทำเกษตร ผสมผสาน การทำเกษตรพอเพียง หรือว่าเกษตรทฤษฎีใหม่และโคกหนองนานี่ มันบ่แม่นเปลือกนอกนะครับเนาะ มันเป็นเนื้อใน มันเป็นแก่น เป็นเนื้อใน ในการดำรงชีวิตให้ ให้ชีวิตของตัวเองอยู่รอดและครอบครัวนะครับ สมัยนี้นะครับสิเห็นว่านะครับ ไผที่ ลุ่มหลงอยู่กับเปลือกนอกนะครับ สิมีความสุขชั่วคราวนะครับ จะมีความสุขชั่วคราวนะครับ มันบ่คือเนื้อในอีหลีนะครับ ดังนั้นในการใช้ชีวิตในการเฮ็ด เฮ็ดโคกหนองนานี่ล่ะ เว้าง่ายๆ ในการเฮ็ดโคกหนองนา ในการเฮ็ดเกษตรผสมผสาน ในการเฮ็ดทฤษฎีใหม่นี่ หากเปรียบการใช้ชีวิตในระยะยาวแล้ว มันคือเนื้อใน มันคือแก่นแท้ มันคือแก่นแท้ของการใช้ชีวิต เพราะว่าเราอยู่กับชีวิตจริง เราบ่ได้ไปหลงระเริงกับเปลือกนอก เปลือกนอกที่มันดูสวยหรู เปลือกนอกที่มันฉาบฉวย ฉาบฉวยคืออะไร มันไม่มั่นคงนะครับผม มันอาจสิ ชั่วระยะเวลาหนึ่งของชีวิต มันอาจสิมีความสุข แต่นั่นมันคือความสุขเทียม ความสุขเทียมกับความสุขแท้มันไม่เหมือนกัน เนื้อในก็คือความสุขแท้ นะครับ ความสุขเทียมก็คือเปลือกนอกนะครับ เปลือกที่ห่อหุ้มไว้นะครับ เฮ็ดหยังก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราทำเพื่อเปลือกนอกนะครับ เฮ็ดเพื่อเปลือกนอกให้มันดูดี ให้มันแบบ หรูโก้หรูนะครับ สิ่งสิ่งนี้มันอยู่กับเราได้ไม่นาน การเฮ็ดเกษตร ผสมผสาน การเฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่และการเฮ็ดโคกหนองนาก็คือกัน มันเป็นสิ่ง มันเป็นสิ่งที่ยาก แต่มันเป็นเนื้อใน เนื้อในและแก่นแท้ในการดำรงชีวิต เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น เพราะว่ามันเป็นแหล่งอาหาร แหล่งอาหารที่จะทำให้เรานี่บริโภคอุปโภคคือการทั้งกินทั้งใช้เนาะต้องว่าจังซั่นนะครับผม มีทั้งการกินการใช้อยู่ในที่ที่เดียวกัน เป็นแหล่งอาหารที่จะทำให้เราสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ อันนี้มันคือเนื้อแท้ มันคือแก่น มันคือความสุขที่มันบ่แม่นความสุขเทียม มันเป็นความสุขแท้ของชีวิต ดังนั้นบ่ต้องไปคิดหลายนะครับผมว่าเราจะทำเพื่อรายได้ อันนี้มันเป็นผลพลอยได้ สิ่งที่แน่ๆของแก่นแท้และเนื้อในของการทำโคกหนองนาเกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่ก็คือแหล่งอาหาร แหล่งอาหารไว้อยู่ไว้กินนะครับผม สิ่งนี้ที่ผมเน้นตลอดที่เคนตะเน้นตลอดก็คือแหล่งอาหารบ่ได้บอกว่ามันเฮ็ดเกษตรผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่และเกษตรพอเพียง มันสิเฮ็ดให้เฮาร่ำรวย อันนั้นมันก็อาจเป็นไปได้ก็ได้ เพราะอะไรก็ไม่แน่นอนเนาะ ถ้าเราลดรายจ่ายสร้างรายได้ตลอดเวลานี่ ความมั่งคั่งเนาะบ่ต้องบอกว่าร่ำรวยดอก ต้องบอกว่ามั่งคั่งทางด้านอาหาร อันนี้คือเนื้อใน เนื้อในที่เราจะได้รับจากการทำโคกหนองนา จากการทำเกษตรทฤษฎีใหม่และเกษตรพอเพียง ความสุขนี่มันสิเป็นความสุขที่ยั่งยืนครับผม เพราะว่าหนึ่งเราได้อยู่กับธรรมชาติ ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติ สิเห็นว่าการใช้ชีวิตในเมืองนี่ ค่อนข้างที่จะดิ้นรนปากกัดตีนถีบ เยอะกว่าชนบทด้วยซ้ำไปนะครับ ต้องว่าเยอะกว่านะครับผม เพราะว่าด้วยพื้นที่ด้วยแอเรียที่มันมีจำกัด จำกัดเพราะว่าอย่างผู้คนเยอะนะครับผม ผู้คนเยอะต้องดิ้นรนขวนขวายอยู่ในเมืองได้นี่ เมื่อเทียบกับสังคมชนบทและสังคมบ้านนอกแล้ว สิ่งที่เราได้เปรียบนี่เราเฮาต้องดึงจุดได้เปรียบขึ้นมานะครับผมบ่แม่นว่าเฮาเฮามองจุดนี้เป็นจุดด้อยเด้ จุดที่ว่าเฮาอยู่ชนบทอยู่ต่างจังหวัดอยู่บ้านนอกนี่ คือเคนตานี่ เคนตามองว่ามันเป็นจุดได้เปรียบ <coughs> จุดได้เปรียบหยัง จุดได้เปรียบคือหนึ่งเรื่องของสิ่งแวดล้อม คือการดำรงชีวิตสิ่งแวดล้อมนี่ มันมีผลกระทบต่อร่างกาย เมื่อร่างกายแข็งแรงแล้วเราก็สามารถที่สิไปบริหารและไปคิดในเรื่องที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวเราได้ นี่ <coughs> ดังนั้นนะครับเฮาเฮาต้องดึงจุดได้เปรียบตรงนี้ขึ้นมาบ่แม่นว่าเฮาสิไปหลงระเริงกับเปลือกนอก เปลือกนอกในเมืองคือหยังแสงสีเสียงนะครับผม ความฟุ้งเฟ้อนะครับผม แล้วก็เรื่องของโก้หรู โก้หรูดูแพงนะครับ สู่บ้านนอก ได้บ่ได้บ่ได้มันก็แล้วแต่มุมมอง แต่ในมุมมองของเคนตะน่ะคิดว่าเรียบหรูดูแพงจะดูดีกว่า โก้หรูมีสไตล์แบบในเมืองเด้ เพราะว่ามันฉาบฉวย ถ้าบ่เก่งอีหลี ถ้าบ่รวยอีหลีน่ะ อยู่ในเมืองบ่ได้ครับผม แล้วก็ถามว่าความมั่นคงในเมืองนี่ มันสิคือความมั่นคงใน ใน ในชนบทบ่ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับบุคคลเนาะ ความสามารถ ความรู้ ความสามารถ มันสิเอาไป สิไปว่าตัวนั้นดีกับตัวนี้ดีบ่ได้ แต่ว่าสิ่งที่ได้แน่ๆในการอยู่กับชนบท อยู่กับบ้านนอกน่ะ คือสภาพร่างกายอากาศ บัดนี้มันมีตัวแปรเดียวที่เราต้องมา มา มาดิ้นรนแล้วก็มา มาสร้างด้วยตัวเอง นั่นก็คือการมีอยู่มีกินและมีรายได้ นี่ของเฮานี่ถือว่าได้เปรียบได้นี่ เพราะว่าหยังเฮา เฮาต้องมาสู้แค่เรื่องของการมีอยู่มีกินและเรื่องของรายได้ เรื่องการศึกษาบ่ต้องพูดถึงถ้าสองข้อนี้เฮ็ดได้แล้ว การศึกษาให้ลูกให้เต้านี่ มี มีโอกาสเป็นไปได้สูงเนาะ ต้องบอกว่าเป็นไปได้เลยแหละสำหรับโอกาสทางการศึกษาสำหรับลูกหลานของเรา ถ้าเรามีอยู่มีกินแล้วร่างกายเราอยู่สบายนี่เห็นบ่ อากาศดี อันนี้ขอนี่ได้ได้เปรียบเลยในในเมืองบ่ต้องมันตื่นเช้ามาพ้อฝุ่นพ้อผู้คนเยอะแยะรถติดนะครับผม ปัญหาร้อยแปดควันผอกควันพิษ โอเคในเมืองมันอาจสิโก้หรูก็จริง บางคนเขาก็บอกว่าเขาชอบอยู่ในเมือง อันนั้นเป็นไลฟ์สไตล์ของเขา แต่ว่าพออยู่ในจุดหนึ่งของชีวิตนี่ คนนี่มักสิหันมาหาธรรมชาติ เพราะว่าอาจจะด้วยความอิ่มนะครับ อิ่มโต อันนี้คือจุดหนึ่ง แต่ถ้าได้ไปสัมผัสชีวิตทำงานจริงๆในกรุงเทพ เจ้าซี่รู้ว่านะครับผม ทุกคนจะรู้ว่ามันไม่ได้เป็นเหมือนสิ่งที่บางคนคิดนะครับ ในชนบทเขาคิดกันว่าในเมืองมันมีความโก้หรูสะดวกสบาย คนที่เขาเฮ็ดงานอีหลีน่ะ ตื่นแต่เช้าตรู่นะครับ จนไปฮอดค่ำวนชีวิตวนลูปอยู่แบบนี้ ได้เที่ยวบ้างเสาร์อาทิตย์หรือว่าอาทิตย์วันเดียวเนาะ ดีบ่ดีซักผ้าแล้วเฮ็ดวิเอ่อทำความสะอาดห้องทำความสะอาดหยังก็หมดเวลาไปแล้วก็ค่ำแล้วนะครับ วันหนึ่งนี่แป๊บเดียวนะครับผม ดังนั้นนะครับ การที่เฮาสิเลือกมีหยังให้ชีวิตนี่เฮาต้องเลือกว่าตัวใดมันเป็นเปลือก ตัวใดมันเป็นเนื้อแท้ของชีวิต ถามว่าเปลือกนี่มันง่ายเด้อครับผม มันง่ายเพราะว่ามันง่ายแล้วก็ไปอย่างรวดเร็ว มันบ่คือเนื้อแท้ เนื้อแท้เฮ็ดหยังก็สร้างนะครับ มันจะค่อนข้างยาก ถึงยากที่สุดนะครับ แต่เนื้อแท้นี้มันจะอยู่กับเราไปยาวนาน คือกันกับโคกหนองนาเกษตรทฤษฎีใหม่และเกษตรพอเพียงนะครับผม เนื้อแท้นี่เป็นเนื้อแท้ที่บอกว่าสิเป็นแหล่งอาหาร แหล่งอาหารในการดำเนินชีวิตของของตัวเฮาเองและครอบครัวของเฮาให้มันยั่งยืนนะครับ โดยการลดการพึ่งพิงภายนอกมากที่สุดเกี่ยวกับเรื่องของแหล่งอาหาร นี่ นี่คือปัจจัย ปัจจัยในการดำรงชีวิต ปัจจัยสี่ และมันเป็นความสุขแท้บ่แม่นความสุขเทียมนะครับ ความสุขแท้ที่ว่านี่นะครับ ตื่นเช้ามา <coughs> เราตื่นเช้ามาไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากมายนะครับ อันนี้คือเคนตะเป็นทุกมื้อนี่เนาะ ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าต้องรีบตื่นมาดิ้นรนอะไรมากมายนะครับผม ถ้ามันอยู่โตแล้ว สอง สาม สี่ สาม ปีจนฮอด <coughs> จนฮอดห้าปีไปแล้วนะครับผม มันการทำโคกหนองนาเกษตรผสมผสานและเกษตรพอเพียงนี่มันจะเริ่มอยู่ตัวแล้ว เราสามารถที่จะไป follow หรือว่าติดตามหรือว่าสร้างรายได้ทางอื่นได้ อยากให้มองมุมนี้นะครับผมบ่แม่นว่ามองมุมที่แบบว่าเฮ็ดโคกหนองนาแล้วสิเฮ็ดเป็นรายได้เลย มันเป็นข้ามขั้นตอนบ่ได้นะครับผม เพราะว่าสิ่งสิ่งต่างๆมันล้วนมีขั้นตอนนะครับ มีขั้นตอนมีสเต็ปในการก้าวเดินขึ้นไป คล้ายๆขั้นบันไดนี่ล่ะ เหมือนกันกับขั้นบันไดนะครับ <coughs> มันต้องไต่ระดับขึ้นไปจากสูงไปจากต่ำไปหาสูงแล้วก็ลงทีละก้าวทีละก้าวนะครับ การที่เฮาสิสามารถไต่ระดับไปได้เฮาก็ต้องประกอบด้วยหลายๆปัจจัยคือผมว่า ความรู้ความสามารถต่างๆสิ่งเหล่านี้นี่สิเป็นตัวประกอบ ทักษะในการดำรงชีวิต ความสุขแท้นี่ มันสิมีคุณค่ามากกว่าความสุขเทียมเด้อพี่น้อง ลองคิดเบิ่งว่าถ้าความสุขแท้นี่แบบมันมันสิยั่งยืนกว่า มันสิบ่ฉาบฉวย ความสุขเทียมนี่มามีความสุขก็จริง แต่มันอยู่กับเราไม่นาน ต้องแยกแยะให้ได้ว่าตัวใดมันเป็นความสุขแท้และความสุขเทียม ตัวใดมันเป็นเปลือกหรือว่าตัวใดมันเป็นเนื้อแท้ ตัวนี้เป็นตัวแปรสำคัญที่สิเฮ็ดให้ในทุกคนที่ลงมือเฮ็ดหยังก็สร้างนะครับผม นอกเหนือจากโคกหนองนาก็ช่างนะครับผม อาชีพไหนก็แล้วแต่ มันสิเฮาต้องแยกให้ได้ครับผม ว่าตัวใดมันเป็นเปลือก ว่าตัวใดมันเป็นเนื้อแท้ ว่าตัวใดมันเป็นความสุขแท้ ว่าตัวใดมันเป็นความสุขเทียม หาไผแยกบ่ได้หลงระเริงกับความสุขเทียม หลงระเริงกับเปลือกนอก คนคนนี้เนี่ยต่อไปนี่คือมีความสุขอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่ง แล้วมันก็สิหายไป หายไปเวลาผ่านไปมันก็สิกลับคืนมาบ่ได้ ดังนั้นการที่เฮาเฮ็ดโคกหนองนาการเฮ็ดเกษตรพอเพียงหรือว่าเกษตรทฤษฎีใหม่ เฮาต้องมองคนที่เขาสำเร็จ มองคนที่เขาสำเร็จเป็นหลักนะครับ เพราะว่าทุกอย่างทุกอาชีพบ่ว่าแม้กระทั่งโคกหนองนาเกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่นี่ มันสิมีทั้งคนสำเร็จและไม่สำเร็จ คนสำเร็จนี่ ถ้าไปถามนี่เขาสิฮู้วิธีเลยนะครับ ว่าวิธีการปฏิบัติในการที่จะทำให้สำเร็จเป็นยังไง นี่คือเนื้อแท้ ส่วนคนทำไม่สำเร็จนี่ ด้วยอาจสิว่าด้อยเรื่องของความรู้ความสามารถ แล้วก็หลายๆอย่างเรื่องทักษะ เขาเฮ็ดบ่สำเร็จนะครับผม เขาก็สิมองอีกมุมหนึ่งว่ามันยาก ว่าเฮ็ดแบบนี้มันบ่ได้ดอกนะครับ ดังนั้นเราต้องเลือก เลือกคือกันครับว่าเลือกสิเบิ่งว่าคนที่เขาเฮ็ดสำเร็จจริงๆนะคือ คือเขาเป็นเนื้อแท้หรือว่าเปลือกนอก เปลือกนอกแป๊บเดียวมันก็หลุดคือเปลือกไม้นั่นแหละครับผม เปลือกไม้มันก็จะร่อนไปเรื่อยๆนะครับผม กาลเวลาผ่านไปเปลือกไม้มันก็จะร่อนแล้วก็งอกขึ้นมาใหม่ เนาะ เนื้อในเนื้อแท้แก่นแท้ข้างในเนี่ยมันบ่ร่อนนะครับผม มีแต่ขยายออกขยายออก ขยายคือแก่นใหม่ ปีนี้ก็ขยายวงหนึ่ง อาจจะนิดหน่อยไม่เยอะนะครับผม ขยายได้เส้นหนึ่ง หรือว่ามิลหนึ่ง ปีหน้าก็ขยายเพิ่มอีกเป็นสองมิล ปีต่อไปขยายเพิ่มอีกเป็นสามมิล นี่คือแก่น แก่นของต้นไม้ ชีวิตก็คือกันครับผม เนื้อแท้กับแก่นแท้นี่เหมือนกันเลยนะครับผม ซึ่งต่างจากเปลือกที่มันแค่ห่อหุ้มแล้วมันก็หลุดร่อนลงไป ดังนั้นการใช้ชีวิตนี่ต้องเบิ่งให้ดีๆนะครับเด้อ ว่าตัวใดมันเป็นเนื้อแท้ สิ่งใดเฮาที่เฮาเฮ็ดอยู่เฮาทำอยู่น่ะ มันเป็นเนื้อแท้ หรือว่ามันเป็นแค่เปลือกนอก สังเกตเห็นบ่ว่าช่วงชีวิตหนึ่งมันอาจสิมีความสุข พอเวลาผ่านไปดารานี่เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับสิสังเกตเห็นว่าเขาหาเงินได้หลายในช่วงหนึ่งพอหมดยุคของเขาแล้วนะครับ มันก็โรยลานะครับผม มันเป็นอาชีพที่แบบว่าต้องขายหน้าตาเนาะ นอกจากว่าขายความสามารถแล้วต้องขายหน้าตา นั่นแหละครับ มันคือแบบ เอ่อ แล้วก็ขายฝีมือ สิเห็นว่าดาราดาราเกิดใหม่ขึ้นทุกวัน หมายถึงว่าดาราหน้าใหม่นี่เกิดขึ้นทุกมื้อจนจำบ่ได้นะครับผม บ่คือสมัยแต่ก่อนนะครับ ทุกวันนี้จำไม่ได้ไม่รู้ใครเป็นใคร นี่แหละครับ มัน มันเวลานี่มันสิเป็นตัว ตัวแปรเฮ็ดให้เฮารู้ว่า ตัวใดมันเป็นเนื้อแท้ ตัวใดมันเป็นเปลือกนอก ตัวใดมันเป็นความสุขแท้ ตัวไหนมันเป็นความสุขเทียม ตัวนี้นะครับผมสิเป็นตัวชี้วัด ชี้วัดว่าระยะเวลาที่ผ่านไป สามถึงห้า ปีนี่ ความเปลี่ยนแปลงของแต่ละคนมันสิบ่คือเก่าแล้ว คือกันกับคนที่เริ่มเฮ็ดโคกหนองนา เริ่มตั้งแต่ตอนที่มันจะเกิดวิกฤต คือปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เขาบอกว่าปีนี้วิกฤตเศรษฐกิจมันจะรุนแรง ถามเบิ่งข่าวโลดครับผม ช่องไหนก็อย่านะครับ วิเคราะห์มาหมดแล้ว บ่ว่าแต่เรื่อง บ่แม่น บ่ว่าแต่ธนาคาร ข่าวเศรษฐกิจ หรือว่า เอ่อ รายการต่างๆ เขาวิเคราะห์ว่าปีนี้เนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย เศรษฐกิจมันจะย่ำแย่ เนาะคนซื้อหดหายคนคนขายก็ไม่มีนะครับผม ซื้อข้าวซื้อข้าวซื้อของนี่แบบว่าคนบ่มีเงินเนาะ หาเงินยากนะครับผม ตัวนี้สิเป็นตัวแปรหนึ่งนะครับ ที่สิให้เฮาลด ลดความดิ้นรนลงมา ดิ้นรนในการประกอบอาชีพนะครับ ความดิ้นรนนี่มันเฮ็ดให้เฮาเมื่อยนะครับผม ทำให้เราเหนื่อยล้านะครับ บางเทื่อดิ้นรนไปบางบ่ถูกที่ถูกทางก็บ่ได้นะครับ แต่นะครับ แต่ชีวิตมันก็ต้องไปต่อ คือผมว่านั่นแหละไปต่อแบบใดต้องคิดให้ดีให้มันเลือกให้มันถูกทางมันจะบ่เสียเวลา ผมบ่ได้บอกว่าโคกหนองนาดีกว่าอาชีพอื่น แต่ว่าสำหรับผู้ใดที่มีพื้นที่ที่มีแหล่งน้ำน่ะ ควรเฮ็ดไว้ประมาณสักไร่สองไร่นะครับผม อันนี้ไร่สองไร่นี่คือผมเน้นผมเน้นเลยนะครับ คือเน้นเลยว่ามันเป็นแหล่งอาหาร ทุกมื้อนี่กล้าเว้าได้เลยว่ามันเป็นแหล่งอาหาร เพราะว่าของเจ้าของนี่ เน้นเน้นเป็นแหล่งอาหาร เน้นเป็นแหล่งอาหารของตัวเองเป็นหลักนะครับ ส่วนรายได้มันก็ค่อยๆตามมา อันนี้เป็นผลพลอยได้ผมเอิ้นว่าผลพลอยได้ แต่ถ้าสิเฮ็ดเป็นกิจจลักษณะอีหลีมันก็เฮ็ดได้นะครับผมเพราะเฮาอยู่โตแล้วมันก็สามารถสร้างได้เหมือนกัน มันไม่แตกต่างกับอาชีพอื่นนะครับ ตื่นเช้ามานะครับ ต้องได้จิบกาแฟซะก่อนคือผมล่ะเบิ่งดอกไม้เบิ่งต้นไม้ เบิ่งเขียวขจีนะครับ เอาตื่นต่างกันกับอยู่ในเมืองนะครับ ต่อให้คุณอยู่คอนโดหรูๆหราๆก็ซ่าง อยู่แค่ห้องนะครับ ในพื้นที่ของของตัวเองไม่กี่ตารางวา มีส่ำนั้นละนะครับ ต่อให้ว่าสิมีครบก็สร้างตู้เย็นทีวีไม่หยังก็สร้างนะครับ แต่ในพื้นที่ของเราถ้าเราสร้าง สร้างสวนดอกไม้ไว้เอง เขาเอิ้นว่าสร้างสวนดอกไม้เขาบ่ต้องไปไล่จับผีเสื้อ ผีเสื้อ ให้ผีเสื้อบินมาหาเราให้เงินบินมาหาเรา คือในการสร้างสวนนี่ มันก็ต้องใช้ระยะเวลาเด้อบ่แม่นว่าโอ๊ยข้อยสร้างข้อยไอ้เคนตาให้ข้อยไปปลูกต้นไม้บ่ผีเสื้อไอ้ผีเสื้อถึงมาบินมาบ่แม่นครับมันเป็นคำเปรียบเทียบ เฮาเฮ็ดปลูกหมดทุกสิ่งทุกอย่างของกิน เลี้ยงสัตว์เลี้ยงที่เฮากิน นี่ครับผม สิ่งที่มันสิดำรงอยู่ได้มันเป็นแก่นแท้เท่านั้น คนที่สิยืนอยู่ได้ก็คือคนที่เป็นเนื้อในจริงๆ แก่นแท้จริงๆ และอยู่ได้ด้วยความสุขแท้บ่แม่นความสุขเทียม ดังนั้นนะครับ อยากให้ ลองมองเบิ่งนะครับว่าโคกหนองนาเกษตรผสมผสานหรือเกษตรทฤษฎีใหม่นี่ มันเป็นเนื้อแท้หรือว่า แค่เปลือกนอก ถ้าสมคนถ้าคนที่แบบ เฮ็ดบ่สำเร็จเขาก็คิดว่ามันเป็นเปลือกนอกนะครับ แต่จริงๆน่ะคนที่เขาเฮ็ดสำเร็จนี่เขามีอยู่แล้วนะครับผม เขาบอกว่ามันเป็น เนื้อแท้หรือเนื้อในแก่นนะครับ เพราะว่ามันใช้ในการดำรงชีวิตได้ และความสุขตามมานี่มันสิเป็นความสุขแท้มันบ่แม่นความสุขเทียม มันเป็นพื้นที่ของเจ้าของนะครับพอสร้างขึ้นแล้วนะครับ เราสามารถที่จะอยู่ได้ตลอดเวลานะครับ จนชั่วชีวิตก็ได้ในพื้นที่ของเราเราตกแต่งให้มันดูดี ให้มันสามารถพักผ่อนหย่อนใจได้ให้มันเป็นพื้นที่ที่เฮาสามารถเฮ็ดกิจกรรมของเฮาได้ บ่ว่าสิปลูกผักหรือว่าเฮ็ด ทำสิ่งต่างๆนะครับ เอาอันนี้ก็คือเปลือกนอกและเนื้อในนะครับผมและความสุขแท้และความสุขเทียมลองเลือกเบิ่งนะครับเนาะว่าเฮาสิเลือกเฮ็ดเปลือกนอกหรือว่าเนื้อในหรือว่าเฮาสิเลือกความสุขแท้หรือว่าความสุขเทียม ต้องมองดีๆนะครับสิ่งนี้แต่สำหรับเคนตาแล้วมองว่าการทำโคกหนองนาการทำเกษตรทฤษฎีใหม่และการทำเกษตรพอเพียงมันเป็นเนื้อในมันเป็นแก่นแท้ของแหล่งอาหารจริงๆแล้วก็มันเป็นความสุขแท้ไม่ใช่ความสุขเทียม ความสุขแท้ที่อยู่กับธรรมชาตินะครับคนขาดธรรมชาติบ่ได้ดอกครับผม ต่อให้ว่าสิอยู่ในเมืองเขายัง ขวนขวายมาอยู่กับธรรมชาติ แล้วถ้าชีวิตเรา อิ่มจริงๆหมายถึงว่าอิ่มในการทำงานอีหลีต่อให้ว่าอายุเท่าใดก็สร้าง แล้ววันหนึ่งคุณจะขวนขวายมาอยู่กับธรรมชาติ แต่เมื่อวันนั้นผ่านไป คุณไม่ได้สร้างไว้นะครับบ่ได้สร้างหยังไว้เลยคือไป ไปไปอยู่กับโลกภายนอกหลายโพด ไม่ได้สร้างอะไรไว้เลยเพราะกลับมาแล้วเวลามันผ่านไปมันไม่สามารถที่จะสร้างภายในวันเดียวได้นะครับ ตัวนี้มันสิเป็นโตชี้บ่งบอกว่า นั่นล่ะเจ้าสิเสียดายบ่ จะเสียดายไหมหรือว่าเสียใจ ที่ไม่ได้สร้างนะครับผม ดังนั้น เป็นหยังคือต้องเลือกเฮ็ดณตอนนี้เลยทำณตอนนี้เลยเพื่อความที่เฮานี่ตัวเฮานี่ จะได้ไม่เสียใจและไม่เสียดายทีหลังนะครับว่าโอ้ถ้าถ้าเฮ็ด ตั้งแต่ห้าปีที่แล้วเนี่ยโอ้งามแล้ว โอ้ยมันต้นไม้มันใหญ่แล้วนะครับอย่าให้ได้เว้าแบบนี้ครับผมหรือว่ามีแหล่งอาหารเป็นของตัวเองแล้วบ่คือเขาเขาเฮ็ดพร้อมกันโอ้ยแม่นลงแม่นลงมือเฮ็ดพร้อมกันกับเขาเฮ็ดนี่ งามคือเขาแล้วสำเร็จคือเขาแล้ว อย่าให้ได้เว้าจังซั่นครับผม ให้ได้ว่าโอ้ของเฮากับของเขา มีความสำเร็จเท่ากัน มีความสำเร็จตัวใดหรือว่าของเขาสำเร็จหน่อยกว่าเขาเฮ็ดจะได้จากสำเร็จมาเอ่อให้ท่อเขา ตั้งข้อสงตั้งข้อสงสัยว่าทำไมเขาถึงทำทำอย่างนี้ได้เราก็อยากจะทำในแบบนั้นบ้าง มันก็สิเป็นตัวผลักดันขับดันให้เฮามีมีแรงที่สิเฮ็ดต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือข้อหนึ่งที่สำคัญนะครับในการเฮ็ดโคกหนองนาและก็เกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังช่องของเคนตะ Channel ครับผม